ทำงานเก่งมาก กูชอบเพื่อนกูเนี่ยที่สุด ไม่มีใครสู้เพื่อนกูละเอาจริง เอาจริงไม่มีใครสู้เพื่อนกูนะแบบเนี้ย เพื่อนกูคือที่สุด add เฟซมาหน่อยค่ะ add เฟซมาดีกว่าอุ้ยขอโทษที่ลืมอ่าน thank you ขอบขอบคุณที่กดนะคะว้าวอะไร
อืมเอาไป Thank you Fox Fox uh
อืม thank you
Fox Peaceful Star Thank you
yo thank you for gift everyone thank you for support me and friend
หนูเต้นมานานแล้วตั้งแต่เปิดไลฟ์หนู คนเรามันจะมีแบบพลัง
Thank you.
ลำลำที่ไม่มีโอ้เออ
Oh, thank you. Thank you, bro. Thank you for follow me, everyone. Thank you for support me.
โอ้ลืมปิดประตูด้วย โอ้เพลงนี้ก็เต้นได้เนาะ
เต้นได้สิเพื่อนกูเก่ง ใครจะสู้เพื่อนกู Thank you ขอบคุณที่แชร์ไลฟ์ค่ะพี่นิวเตงคนซ้าย
ไหนวะ
คนไหนคะยังเห็นที่รักเต้นบ้างใครหรอ
เธอ
ชอบท่าหันหลัง ขอนานๆ น่ารักนะ ชุดดำไปไหนมาแล้วค่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มากลัวเพลง เดี๋ยวกูเอาให้ เอลเธอเด้งเอลเธอเด้งเจอกู
เอา อุ้ยทำไมฝั่งนั้นเยอะจังอะ
เอาสิ twerk เพลงเนี้ย twerk อย่างหนักเลย
เอ้ย
มินิ twerk มินิ twerk ตลกมาก
เธอว่าเธอว่ามีนี่มากเธอว่าไงวะ
Thank you white
เธอว่าไงวะสู่เธอว่าดี
เอ๊ะ twerk ไม่เหมือนกัน
เออ
ขอพัก ปวดเอวไหม ปวดค่ะ <laughs> โอ้โหมินีสุดยอดมาก ขอลองที่สุดอะที่สุดของที่สุด อ่ะ เริ่ม ขอนานๆ หมาแก่สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน โอ้ thank you thank you everyone thank you
รู้
thank you เอามาเอามา ดีครับสาวๆสวัสดีค่ะ อีกคนไม่เต้นด้วยเหรอเหนื่อยค่ะ ระวังกระโปรงกันด้วย ไม่เคยกลัว กลัวทำไมอะ ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยแทนลิเลียเลย โอ้ยขอบขอบคุณนะคะ thank you ขอบคุณพี่นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ปังมาก อ่ะ เด้ง เด้งเข้าไปค่ะ เอวเด้งไม่ไหวอะตอนนี้
นี่ไม่ไหวนะ
ขอบคุณนะคะทุกคน อุ๊ยเขาเปิดหนึ่งดาวให้กูแล้วพี่หนึ่งดาวค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นัทกางเกงชมพูเอาหน่อย อยากเห็นคนถ่าย คนถ่ายแต่งตัวน่ารักเกิน
ไม่ไหวไม่ไหว โชคดีนะวันนี้ไม่กินยา
มินิหมดแรง เสื้อดำสีขาวครับ อุ้ยมินิหน้าติดเลทมาก เอวดีมากครับ
ใครเอลดีก่อน โอ้
ดูมันทำ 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 ผมเข้ามาฟังเพลงครับ จริงไหม จริงน่ารักสวัสดีค่ะทุกคน มิกกี้เต้น
วันนี้
มิกกี้เต้นเซ็กซี่ไม่เป็นอะ Change your dress
วันนี้เอ็ม วีพี ฉันมากเลยนะ
why why bro สุดๆครับ น่ารักขอบคุณค่ะ ได้ได้เลย I can't believe how cute you three are.
โอ้
Baby hi baby hi bro ห้องนี้คือคนเริ่มลดละ
โอ้เหนื่อยตู่ เมื่อไม่อยากเต้นจนเหนื่อย
ขอบคุณทุกคนนะคะ เวียดนาม ซินเจ้าเวียดนาม สวัสดีทุกคนค่ะ
โอ้ขยันมากเลย
อันนี้แปลว่าอะไร หัวนม
อยากใส่บายดู
ไม่มีไม่มีหัวนม
ไม่มีหัวนมเป็นคนไม่มีหัวนม
เพราะว่าไม่มีนม
ไม่มีนม ซิลิโคนทั้งนั้นค่ะ
Hello Hello ดีครับดีงาม
เออ อหย่างนี่ คือของนั่นจ้า
Hi hi ชื่ออะไรครับ ชื่อลิเลีย มินิ แล้วก็มิกกี้
กูเต้นไม่ได้
ดูหน้าเฮี้ยมาก ใครมาแย่งไมค์ของกูก่อน ชื่อมิกกี้ค่ะ ลิเลีย มินิ เสื้อฟ้าเต้นไม่หยุด
Hello everyone.
เพื่อนเต้นเก่งมาก กระโปรงชมพูน่าจะอยากไปผับ ใช่ เพื่อน เพื่อนอยากไปผับมาก
สวัสดีครับ
มิกกี้เต้นบอกเป็นคือมือเหรอ
ฝั่งนั้นคือหกร้อยฝั่งนี้คือ ห้าร้อย ร้อนไหม
ไม่
ทำไมกูร้อนจังเลย
มึงเต้นเยอะ สวัสดีทุกคน Say hi everyone, you can talk with me and send gift for me and my friend นะ ไป ชุดดำน่ารักจังครับ แน่นอน
มิกกี้มึงทำงานสิ มึงให้พวกกูทำงานอะไร
กูเต้นไม่เป็น
มึงเต้นเดี๋ยวนี้เต้นแล้ว
เร็วลิน
เต้นได้ที่มึงเต้น
พี่เจสวัสดีค่ะ
มึงห้ามใช้แรงงานกู
อ่ะฮะ พี่เจวัน
พี่แบงค์
โอ้โห
แมวแม่ได้ไหมอ่ะ
ขอร้อง ไม่ได้ใช้แรงงานเพื่อนเลย
ไม่ ไม่ได้ผัวเลย
แต่ change your dress baby
อ่ะติดจอ
อะไรอะ อีหยังอะ
อย่าฟาวเดอร์
ทำไมได้ป้าไม่ได้ผัวเลยอะค่ะ
น่ารักทุกคนขอบคุณค่ะ กูก็ไม่ได้ค่ะ
เสื้อ เสื้อฟ้ามีแฟนยังคะยังไม่มีค่ะ
ไม่มีทุกคน ไม่มีใครมี ไม่มีใครมี
ไหนอีกห้องคะ
มึงอย่าเปิดหนาว
ห้องมิกกี้ไง เอาที่ปิดก็ได้
อย่าเปิดหนาว
อีกห้องก็คือมิกกี้ใช้หนูไงใช้หนูเปิด
อย่าเปิดหนาวหนาวหนาว Thank you baby why
กูอยากใส่กางเกงแหม
ทำไมไม่อยากเปลี่ยนชุดชุดนี้ไม่น่ารักหรอเขาบอกเขาบอกว่าให้เปลี่ยนชุด
เปล่า ไม่ไงเวลาเรากู
มันไม่เซ็กซี่ใช่ไหม
เวลากูนั่งอ่ะกูเนาะกูไม่แบบเข้ากล้องอะนะ
อะไรจะไปเปลี่ยนชุดอีกเหรอ จะให้หาชุดที่แกไป
เขาเขาเอามาอยู่
ไม่กูจะหากางเกงกูใส่เองเนี่ย
เขางอนค่ะ
โอเคมีแรงเต้นแล้ว ไม่ไหวละไอ้เนี่ย
ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะแต่ตอนนี้ยังไม่อยากเปลี่ยนอ่ะ ยังไม่อยากเปลี่ยนเลย คนเดียวที่เรียบร้อย ใครนอนเตียงล่างครับ
หากระโปรงน่าจะง่ายกว่า
หยุด
เอออย่างน้อยแบบมันก็ยังเซฟเอาสีไหนดี วะ
Thank you มิกกี้ชุดต้องเหมือนเพื่อนแล้ว มิกกี้ไม่สู้ค่ะ มิกกี้แบบไม่ได้จริงๆ ไม่ใช่สไตล์
โอ้โหเพี้ยนไม่เห็นกูแรงหมดเลย มึงมองไงว่าเป็นรูปหัวใจวะ
สตรอเบอรี่นะคะนั่นน่ะ
วะ
<laughs> ชุดเรียบร้อยไปแหมต้องหาชุดมาแจมแล้วไม่ได้เดี่ยวไม่ได้เดี่ยวแฟนดาฮ่าฮ่ามั่วละ สู้เขาสีทาเคชิ
ฮะ สีฟ้าไหนฟ้านี้หรือฟ้านี้ ถอยไปค่ะจะตกกระตุก ได้
มินิอุ้ย มินิเหมสู มันเป็นแบบนี้แหละ สงสัยลืมว่าอะไรอยู่ว่าเบบีแซ่บคูณสามใคร สูมินิแหม
เต้นเต้นมิกเอาเต้นเอามิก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 เอา
โอ้ เต้นเป็นก็มีลา ทำดีๆดีเลยมินิตีเลยมินิ ชอบแบบว่าตีเลยมินิ
ใส่กางเกงแล้วมันไม่ซัก
ทำไมใส่ชุดน่ารักแล้วเต้นไม่ได้เหรอ
อะไรอ่ะ อีกอีกจอนึงทำไมไอ้นี่จัง เดอะมูน
ไปสลับจอกันไป
เดอะมูนนี่ของใครอ่ะ รู้จักกันเหรอ
ไม่รู้อะใครอะจำไม่ได้มองไม่เห็นเลย
ขอลายเสื้อฟ้าหน่อยมีแต่ไอจีค่ะ
Thank you ขอบคุณค่ะ
สรุปเขาชอบใครเนี่ย
Thank you
เยอะแล้วนะ
โอ้ยอีนี่ก็เอาหัวมาบังกูหมดเลย
อ่ะโอเคโอเคโอเคค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเต้นเลยกูไม่ช่วยละอ่ะเต้นเลยอ่ะ ใช่สิ ไลฟ์เรามันไม่ปัง
<laughs> ใจเย็นนะไม้
กูไม่เต้นแหละ
สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณครับ
ใช่สิสองดาวยัง
เปิดเพิ่งเปิดสองดาวค่ะ เพิ่งเปิดสองดาวครับ
เขายังสองดาวยังไม่ถึงเลย
เพิ่ง
เศร้ามาเต็มแล้ว
ได้เป่าครับ อะไร อะไรได้เป่า อะไรคือได้เป่า แป๊บนึงนะขออ่านเมนก่อน อายุเท่าไหร่ สิบเก้ายี่สิบละ อะไรคือได้เป่า
อายุเท่าไหร่ก็ได้ปะ
เออ
ขอเพลงแบบ
โอ้เปลี่ยนเสื้อโดดเสื้อบัตรบาทมาทำงานให้กู กูทำทุก
เพลง
กูทำให้ทุกคนตอนนี้กูบอกเลย
เพลงนี้ไม่ใช่เพลงหรอก
กูนอนกูไม่ได้ถั่วแล้วตอนนี้
ต้องสู้ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
เย้ กูเปลี่ยนทุกตัวที่มันเข้ากับชุดกู
อีกหน่อยกูก็เปลี่ยนละ
จังหวะมาจริงเหรอเต้นตรงไหน
เอาเต้นผิด สวัสดีครับทุกคน ที่พื้นนะครับคืออะไร ชอบเสื้อขาวมีที่สู้เขา
ไอ้ กูเปลี่ยนชุดอีกแล้วกูมีหลายชุด บ้านผมมีสองคนพอดีเลยนะ เออ
ฝั่งทนฝั่งทน
ฝั่งโทนไม่ใช่
ได้ยินได้ยินสองคนว่าจะไปเปลี่ยนชุดละเพลงมันเต้นไหมคะ
ฝั่งโทนไกลนะฝั่งเนี้ย
ขอเปลี่ยนชุดก่อนนะทุกคน
ทำงานทำงานสิมินี่ มินี่ทำงานสองจอยเหรอ เออ
สวัสดีค่ะทุกคน
ไม่เต้นละ กูไม่ให้ละกูไม่เต้นละฝั่งนั้นกูเปิดให้ละกูหน่อย
ใจเย็นๆนะคะ พรุ่งนี้ไม่มาปวดเอวหมดคลังยังคามินิฮ่าฮ่ากรู
พรุ่งนี้ไม่ไหวแล้ว
ยาวๆไปฮะ ขอนอนที่พื้นนะครับ กดติดตามแล้วกดติดใจตรงไหนครับ แรงมากกดเลยค่ะ แป๊บนึงนะขอเปลี่ยนชุดก่อน
มึงเอาเพลงอื่นเลยไอ้เหี้ยเพลงนี้อุบาทมากเลย
ขอเปลี่ยนชุดก่อน แต่ว่าตอนนี้ไม่มีชุดเปลี่ยนค่ะ
เพลงเหรอ
โอ้ยกดได้ผิดยังละ
ว่าจะเอาไปอ่ะจะใส่พรุ่งนี้ก็เลยไม่อยากเปลี่ยน
นั่นเอาชุดนี้น่ะ
เขาจะใส่พรุ่งนี้แป๊บนึงแป๊บนึง
อย่าเดินเข้ากล้องอีหานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเดิน
มึงอยากให้กูด่ากู
เขาใส่อันนี้อยู่
เออ กูนี่แบบเซ็ต
ฟัง
มึงไปหาอะไรตู้มัน
กูรู้ละกูจะใส่ตัวนี้แหละ แต่ว่าจะใส่แบบ อะไร จะใส่แบบจะใส่แบบ
แมส
แต่ว่าโอ้มันตัวใหญ่เกินแล้วก็ใส่
อ๊ะอ๊ะ
โอ้มันก็แบบได้เกินเนาะ
อ๊ะ
ใส่แบบนี้โอ้มันก็เหี้ยเกิน
มึงก็ติดมาจากเกณฑ์เรียกเขาว่าออกเนี่ย โอ้
โอ้ยไม่ได้กูเปลี่ยนก่อน
มันได้ไงวะจำไม่ได้
ใส่กูใส่อะไรอยู่อ๋อกูใส่ชุดนี้อยู่ มีถอดให้หน่อย แป๊บนึงเขาไปห้องน้ำก่อน
ฉันไม่ร้อนหรอ ไม่มีใครร้อนหรอทำไมเราร้อนจังวะ
เปิดอันไหนวะ
ปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีคนข้าง
เปิดอันไหนนี่
อันไหนจะเข้าไหน
ล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตให้สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มา
อันนั้นห้องส้วมอันแรกห้องคนละอาบน้ำ
เธอมาค่ะแป๊บนึง
จากโลกไหน ปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีคนข้าง
เดี๋ยวมา
หมายถูก
ล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตให้สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน
มีคนนอยแล้วนะ ขนมโปแม่บัว
ตูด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 เดียวจัดเมียมึงดูดเจียวเพิ่งกูอุบตูดอยู่คนเดียวบ้านกูเป็นคนเหนือตกเย็นกูแดกน้ำเงี้ยว
กูเต้นจนแบบไม่มีของเราก็ไม่ขึ้นให้ เออ เออนี่ไงบอกมาแล้ว
กูไม่เท่เท่าไหร่หรอกแต่เมียมึงบอก
Please give a gift
กูว่าเฟียวนั่งอยู่กับแก๊งในชนบท ที่มันเกี่ยว
I wanna give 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 give
ลองกับกู ได้ก็ไม่เกี่ยวไม่ต้องเสือก เมียมึงเกินน้ำลงคอดังเอื้อกเห็นในเพลงมึงบ่นเฮียอะไรมึงไอเสี่ยวปล่อยเธอขยับโยกย้ายมือไปตีคนเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตให้สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้
เออ ได้
ปิดประตูอันนี้ตั้งหาก
ยาตัวนี้มาจากโลกไหน
อ่า ได้
ปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีคนเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิต
ได้ ทำไมถึง
สวัสดี
ให้สุด
ดีแล้ว
ค่ะทุกคน
โคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน
สวัสดีแต่ปากแต่ว่าใจอยู่ไหนไม่รู้
โอโม
นะครับผมคนอะไรนะครับแอมมาเลี้ยวทองฮิปฮอปไม่ใช่พ่อกูไม่สอนแม่งไม่ใช่แม่ไม่ใช่พ่อเอ็มมาเลี้ยวแก๊งเสือกูวันนี้ฟอกนี่ไม่ว่างเพราะเมาอยู่
แท็กซี่ อ๋อ เดี๋ยวผมหลุด
ขอร้องมาเริ่มเลย
ไม่ต้องโทรมาตอนนี้เอาอยู่
ไม่ได้เอาชุดเซ็กซี่
เอาให้มัน
เห็นบอกจะลากเว้น
มาเยอะเลยนะ
ให้มันฉายเดี่ยวไปเถอะ
นะหมาผูก เอาตัวเล็กสกูไม่เอาตู
ช่วยด้วยค่ะ
ตอนนี้เรียกสแวบหยุดยาสูบน้องกูเมาจัดแต่ดีออกมาถูกเคียน้ำเมามาจากประคัดจะเข้าจมูกกว่าสมุนไพรโอจีทีสูบเธอบอก
อันนี้ชุดนี้นะ
อือฮะ
คืนนี้แม่งโคตรจุกโคตรจุกโคตรนุกโคตรสุดกูไม่โทรปลุกเมมโคตรหลุดเกงหลุดตูดเมมอยากจูบหลับข้าวมึงนั้นอย่างถูกเมมบอกกูวัยรุ่นดูไบนั่งอยู่บนอูฐปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีคนเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตให้สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน
แต่จริงๆอะตั้งใจจะใส่ชุดนี้พรุ่งนี้แต่ว่าไม่เป็นไรใส่เต้นก่อนก็ได้ เดี๋ยวใส่เต้นก่อนก็ได้ค่ะ จ้ะ แต่ว่า จะใส่อันนี้กับกระโปรงดี
ปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีคนเขาล่างเธอสะโพก
เห็นไหมกูบอกแล้วแต่งตัวโป๊ก็จบๆแหละ
อะไร
ซ้ายใช้ชีวิตให้สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มา
น่ารัก น่ารัก
มันไม่มีชุดโปแล้วนะ
จากโลกไหน
ไม่มีละ สงสารนะให้ใส่นี้เถอะแต่ว่าจริงๆก็ไม่อยากใส่อะแต่ว่าอยากใส่ของไม้มากกว่า
มันร้อนนะ
ร้อนจริง
อ๋อที่จริงจะใส่ตัวนี้จะใส่ตัวนี้กับตัวนี้พรุ่งนี้
เออ
อันตัวนั้นร้อนอ่ะมันไม่ร้อนหรอกนี่
อะไร แป๊บนึง เออ
ร้อนจริงไอ้ที่ใครไม่อาบน้ำนี่กูไม่นอนด้วยแล้วนะ
อ่ะ คือคือถ้าใส่ให้ไม่อาบอะหนาวเชื่อกูเถอะ
มึงใส่รองเท้าเข้ามาเพื่อ
ลืม
มึงใส่เข้ามาทำไม
กูลืม
มึง เหี้ย กูกดมึงก่อน ไป ไป เอาเอางานให้กู
กูเป็นทุกอย่างให้เพื่อนเราจริงๆเป็นทั้ง เฝ้าไลฟ์เฝ้านี่
เออ ตอนนี้กูนอนอยู่
สวัสดีค่ะทุกคนปีใหม่กลับบ้านไหมคะกลับค่ะ
ไม่กลับค่ะ จะไปหาแอลเบากรุงเทพ
กระเป๋าได้เลยตัวเลย เอาพี่ตีใส่เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่เป็นค่ะ
แล้วก็ใส่แบบนี้
ก็จะติดซ้อนดากเด้อ
เสื้อผ้าเสื้อผ้า โอ้ย
อ่านเม้นอ่านเม้นแป๊บนึงขออ่านเม้นแป๊บหนึ่งสูงเมย หกร้อยอันนี้ห้าร้อย
กูไม่ได้เหนื่อยแต่กูนอน
น้อย
ใครก็ได
ส่งให้เพื่อนดูเดี๋ยว้นี้ค่ะ
มาเป็นเพื่อนหนูหน่อย
กู
หนูเต้นสองจอนะเนี่ย
กูไม่ใช่สองดาวกูไม่ทำงานแล้วเนี่ย
ถ้าไม้ไม่ได้สองดาวไม้ไม่ขึ้นมาเต้นถ้าอยากดูไม้เต้นต้องให้ไม้
เออสงสารหนูหน่อยจะได้ไปพัก
กูยอม
มาจะได้ขึ้นมาเต้นขอสองดาวนะสองดาวสองดาวสองดาว
สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณที่กดติดตามนะคะ
สองดาวตอนนี้ค่ะ ตอนนี้อะค่ะ
ว้า ว ได้ อีกนิดหน่อย
แล้วกูสองดาว
อันนี้ก็บอกขยับคือกัน สวัสดีค่ะทุกคน
ไม่เหรอมันไม่
ไม่เปิดสองจอไอ้นี่อ่ะ
มันไม่มีเซเลบไง
มัน มันเสียงแบบสะท้อนกัน
มันต้องอะไรปิดไมค์อันหนึ่ง
มันปิดไม่ได้มัน มันปิดไม่ได้อ่ะ
มันต้องปิดตัวเครื่องใช่ไหม ไมค์เครื่อง มันจะได้ไม่มีเสียง
หมายถึง
เสียงมันสะท้อนเหรอ
ก็ที่เราทำตอนนั้นไงหมายถึงว่าถ้าหมายถึงว่าถ้าจะขึ้นสองจอ หมายถึงว่าถ้าจะขึ้นสองจอ
มึง
เอ้า ชุดที่กูแต่งตอนนี้สวยกว่าตอนที่กูถ่ายอยู่บนดอย เออ สวัสดีค่ะทุกคน
ขอพักเครื่อง เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ เอาเอา
สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณที่กดติดตามนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะเน็ตกระตุก
ตอนนี้เน็ตกระตุก
ตอนนี้เน็ตกระตุก
กูก็ว่า
ว่า
นี่
เน็ตฮอต
ฮอตหรือเปล่า
ฮอตก็เลยไม่ฮอต
ไม่รู้ น่าจะมั้งกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราเลยกูหอมมากเลย
สวัสดีค่ะทุกคนฝากส่งหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนหน่อยได้ไหมคะ
อืม กูทำงานไป
พี่ครับเครื่องนี้ไม่ค่อยลื่นไหล
เต้นอยู่ เครื่องนี้ไม่ค่อยลื่นไหล
ทำไม
เพราะไม่เครื่องก่อนก็ร้อนอยู่เพราะว่ามันใช้เฉพาะแบบ
ทำไมอ่ะก็มันใช้เน็ตคนละอัน
พีซีมากกว่า นี่ไปเปลี่ยนเน็ตดิเครื่องก่อนเน็ตแก
กระเป๋า
สวัสดีครับ
โทรศัพท์เหรอโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋า
นู่นกระเป๋าอยู่นู่น อ๋อโทรศัพท์อยู่นี่
ฮะ เหนื่อยอ่ะ
ทำมือไม่เป็น เพลงกี่ชั่วโมงอ่ะเจ็ดนาทีเจ็ดนาทีแม่งโคตรนาน สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกคนแป๊บนึงนะ ขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะน้องฝนแต่ดูได้จบเลยอยากให้ใส่ชุดดำเหมือนเดิมหมายถึงยูนี่เหรอ
อ๋ออยากให้ใส่ชุดดำ
แต่อันนี้มันไม่อันเนี้ยมันไม่ใหม่ใช่ปะ
เปิดแล้ว
เสื้อใหม่เปิดละ
สุดเทสเสุดหยังแล้วจะสุดเอสุดเอนี้เด้อสูเอเดี๋ยวรอมันขึ้นก่อน
สีดำ เฮ้ยเนียนกูอี
แล้วจะชุดเอชุดเอว่ายน้ำเด้อ
อ๋อ มี โอนตังมาให้จ่ายค่าเน็ตหน่อย ห้าร้อยสี่สิบ
ปาด
เออโอนมาเร็ว
ถอย ยืน
เอ้าทำไมเน็ตอะไรทำไมแพงจัง
เดี๋ยวก่อน
โอ้แพงเน็ตเขาหกร้อยเก้าเก้านั่นนี่
เน็ตเขาร้อยห้าสิบเองนะ
เน็ตเขาหกหกเก้าเก้า
ร้อยห้าสิบหนึ่งเอียงขึ้นมาแพงแท้
ไหน
หาเลย
เอาเครื่องนี้หลุดละลีจะเชื่อมต่อเน็ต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 
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนขอบคุณสำหรับของขวัญพิเศษนะโตโต้
โตโต
เอออะไรนะเอาเครื่องรีรูดเหรอแป๊บหนึ่งนะ
เรียบร้อย กำลังมาแล้ว
รอแบบนึงนะคะ